สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเซ้นต์ศุภพงษ์นะครับผม
เป็นยังไงวันนี้ปิดกล้องแล้ว
วันนี้มาปิดกล้องแล้วมาในรับบทเป็นผู้จัดและนักแสดงรับเชิญท่านหนึ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับผมปิดกล้องแล้วนะครับ GAPtheseries นะครับทฤษฎีสีชมพูนะครับผมตื่นตาตื่นใจในการถึงวันนี้มาก เรียกได้ว่าเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาแบบเกือบ 2 ปีได้นะครับผมแล้ววันนี้เขาแบบว่า เรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมปิดกล้องแล้วนะครับผมก็ดีใจเราอยู่กับเขามาเนาะตั้งแต่ หานักแสดงทำบทจนทำบทเสร็จมา pre-production ถ่ายทำต่างๆนู่นนี่นั่นจนวันเนี้ยเราถ่ายเสร็จละเราจะได้ดูกันแล้วครับในวันที่19 พฤศจิกายนแล้วนะครับผมเป็นเต็มๆกัน
อ่ะพูดถึงการถ่ายทำหน่อยคุณพอใจระดับไหนละ
ครับ พอใจมากครับพอใจมากครับเพราะว่าในขณะที่เราเล่นกันอะไรเงี้ยเราหรือว่าเราถ่ายทำกันเราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากที่แบบว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยมันแบบว่าออกมาแบบเกินคาดนะน้องๆนักแสดงหลายท่านก็คือแบบว่าเล่นกันแบบดีมากอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่แบบว่าในบทที่เราเห็นออกมาเป็นตัวละครจนกระทั่งตอนเนี้ยมันจะได้ส่งความสุขต่อให้กับผู้ชมแหละ ครับประมาณนั้นก็รู้สึกดีใจที่แบบ
อืม อ่ะ
วันนี้ถึงสักทีสำเร็จสักทีประมาณนั้น
และอีกไม่กี่วันแฟนๆก็จะได้ชมซีรีส์แล้วคุณคาดหวังขนาดไหน
ใช่ครับ โอ้เอาจริงๆเราคาดหวังอยากให้ทุกคนดูแหละครับเราคาดหวังอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับทุกๆตัวละครหรือในเรื่องราวแหละแต่ว่าในขณะเดียวกันเรา ก็แบบแอบกลัวเหมือนกันว่าทำออกมาแล้วมันจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าแต่เราก็พยายามทำการบ้านครับตั้งแต่ตอนถ่ายเลยพยายามแบบว่าให้คนในคอมมูเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็มีการ research ครับมีการเช็คมีการคุยกับคนใน commu ตรงนี้เพื่อให้ออกมาดีที่สุดหรือว่าเราก็พยายามแบบว่าเรียกได้ว่าแบบ research กันเยอะมากหรือแม้ตอนที่ปล่อย teaser มาแล้วก็มีการเอาบทเนี่ยกลับมาตบใหม่มาแก้ใหม่ในจุดบกพร่องต่างๆของเราประมาณนั้นครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่า มันสู้กับมันเหมือนกันนะสู้กันมาทำกันมาจนวันนี้มันจะได้ฉายแล้วก็คาดหวังเหมือนกันครับอยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy มีความสุขที่สุดกับโปรเจกต์นี้ครับ
อ่ะงั้นขอหน่อยสามอย่างที่เป็นจุดเด่นของทฤษฎีสีชมพู
3อย่างเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นถ้าให้ผมพูด3อย่างเนี่ยก็คงจะเป็น ชมพู วังออฟฟิศ
เฮ้ย
ทำไมต้องเป็น3อย่างนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องราวใน3อย่างเนี่ยครับความที่กว่าเรื่องราวที่เป็นสีเทาแล้วมันจะมาชมพูขึ้นได้เนี่ยกว่าความสีดำหรือสีขาวก็แล้วแต่ที่มันจะโดนแบบว่าสาดสีชมพูใส่เข้าไปเนี่ยมันคือเรื่องราวที่มันเล่ามาตลอดทางครับจนเราได้แบบเห็น GAPtheseries หรือว่าเรื่องในออฟฟิศที่มันเกิดขึ้นมันเป็นจุดเริ่มต้นในเรื่องของความรักต่างๆหรือแม้แต่ในเรื่องราวความกดดันในวังต่างๆที่มันเกิดขึ้นเรารู้สึกว่ามันเป็นแกนหลักๆของเรื่องหลายๆแกนเราเลยดึง3คำนี้มา
อืม อ่า
ประมาณนั้นครับชมพูออฟฟิศวังครับ
โอเคงั้นต้องให้แฟนๆเราไปติดตาม
รอติดตามมันนะครับ
งั้นถามหน่อยเราได้ดูฟุตที่ถ่ายทำแล้วบ้างหรือยัง
ได้ดูบ้างครับได้ดูบ้างครับ
คุณพอใจกับ feedback ขนาดไหน
พอใจกับน้องๆมากใช่ครับแต่ตอนนี้ตัดต่อ EP 1อยู่นะครับส่งไปแก้หลายรอบแล้ว ต้องตัดไปเรื่อยๆครับถ้าถามเรื่องน้องเรารู้สึกว่าข้อหนึ่งเราพอใจไหมเราใช้คำว่าเราพอใจ ในการที่น้องเล่าเรื่องเราพอใจในการที่แบบเรื่องแรกของน้องๆด้วยเรื่องแรกที่แบบว่าเขาได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอใจที่การทำงานที่เต็มที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจมากที่แบบว่าน้องๆสองคนนี้แบบว่าได้มารับในบทบาทนี้ทั้งหม่อมสามเองทั้งม่อนเองเรารู้สึกว่าเขาเต็มที่กับบทบาทเขาทำให้บทบาทนี้มีชีวิตแล้วเขาทำให้พวกเรารู้สึกรักตัวละครไปกับสิ่งที่เขานำเสนอไปด้วยประมาณนั้นครับ
อ่า อ่ะงั้นให้เซนฝาก EP แรกกับแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ฝาก EP แรกด้วยนะครับผมวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับจะได้ดูกันเต็มๆนะครับผมก็จะในโรงก่อนเนาะแล้วเราก็จะดูกันแบบในทางช่อง 3 เองนะครับผมตอนเวลา 5 ทุ่มนะครับผมก็ฝากติดตาม GAPtheseries ด้วยนะครับผมมาดูว่ากว่าแบบว่าความรักที่แบบว่าหม่นๆเทาๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ยังไงหรือว่าเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างความรักระหว่างชนชั้นเองระหว่างคำว่า gap เนี่ยที่มันเป็น gap ชนชั้นต่างๆ gap ในเรื่องของเพศต่างๆเองมันจะข้ามผ่านไปได้ยังไงมาร่วมสู้มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับผมกับ GAPtheseries ทฤษฎีสีชมพูครับ
โอเคค่ะงั้นให้เซนฝากหน่อยกิจกรรม EP 1
ครับผมก็กิจกรรมนะครับผม GAP ยูรินะครับผม World Premiere นะครับผมก็ได้จัดขึ้นนะครับผมเรียกว่าเป็นการได้ดูกันเต็มๆ EP แรกกันในโรงหนังเลยนะครับผมที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผมในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะจำหน่ายบัตรกันนะครับผมในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เวลาเที่ยงนะครับผมที่ idolmarkofficial.com นะครับผมใครที่อยากไปดูกันนะครับ EP 1 กับน้องๆนะครับผมนักแสดง GAPtheseries นะครับผมก็สามารถที่แบบว่ารีบไปซื้อบัตรกันเลยนะครับวันที่ 1 เลยนะครับผมใครช้าคือหมดก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าจำนวนที่นั่งของเราที่เมเจอร์รัชโยธินเนี่ยจำกัดมากๆนะครับฝากด้วยนะครับ
เขาแอบดาวกล้องอยู่ ไม่ค่ะ